ก็มาที่ day ครับ day ตอนนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันก็ขึ้นนะครับ มันขึ้นอยู่ มันเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับทำสวิงทำโครงมาแบบโอ้ยขึ้นมาอยากจะขึ้นจังเลยแหละ นะครับ แต่ว่า เนี่ย เนี่ย เนี่ยต้าน สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สามพันห้าร้อย ผมคุยเรื่องนี้มาอยู่นานแล้วจำได้ไหมล่ะว่าตรงนี้มันคือกรอบแนวต้าน นะครับ มันคือกรอบแนวต้าน ซึ่งถ้ามันยังไม่หลุดไป แล้วเกิดการกลับตัว แบบนี้ อ่า นี่แหละ ผมถึงจะกลับเข้าไป short ได้ แล้วผมถึงจะมาเอาข้างล่าง แค่นั้นเอง ถ้ายังไม่ทำทรงนี้ ก็ไป ก็ยังไปต่อ ถูกป่ะ เพราะนั้นใครที่เล่นฝั่ง buy เล่นไป ยังไม่มีอะไร buy ได้ แต่ตรงนี้คือต้านแค่นั้นเอง เชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าท่านเก็บสิบเหรียญน่ะ ถ้าท่านเล่นกับ day แล้วเก็บสิบเหรียญก็ไม่ได้ต้องกลัวอะไรขนาดนั้น เพราะเดี๋ยวก่อนที่มันจะกลับตัวแบบเนี้ย สิบเหรียญท่านก็ เอส แอล ไปสิ ถูกป่ะ เออ แค่นั้นเอง ขู่จริงๆ คุยกับทนายเมิร์ฟไหม เล่น buy อย่างเดียวค่ะ เมิร์ฟสวน follow มา วันพฤหัส เข้า เช้านี้กำไร แล้วค่ะ เมิร์ฟสวน follow เอาอ๋อ เอาเลย ก็ มันคนละจังหวะกับผมอะ แค่นั้นเอง คุณเมิร์ฟเก็บสั้นอะผมเก็บยาวแค่นั้นเอง <laughs> ผมรอ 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 รอจริงๆ รอจริงๆ ไม่ใช่ว่าพูดเล่น รอจริงๆ แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าผมมั่นใจว่าจะลงเลย ผมจะนั่งรอไหมไม่ต้องนั่งรอหรอก ผม short ไปแล้ว ถ้าผมมั่นใจขนาดนั้นอะ ถูกป่ะ แต่ทำไมต้องนั่งรอเราก็ก็มันไม่มีสัญญาณนะ <laughs> ไม่มีสัญญาณให้ short นะครับ นะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ day เข้าสู่โซนแนวต้านนะครับ ซึ่งถามว่าจะผ่านไม่ผ่านไม่รู้หรอก เออ day เข้าสู่โซนแนวต้าน ใครเล่น day ไม่ควร buy อืมใครเล่น day ไม่ควร buy มันขึ้นอยู่จริงครับ แต่ไม่ควร buy เพราะมันแพงเกินไป แล้วเข้าสู่โซนแนวต้าน อ่าแล้วถ้าเกิดใครเล่นสั้นๆล่ะ อยากจะเล่นอยากจะเทรดแล้วทำยังไง ท่านก็ไปดูจังหวะสี่ชั่วโมงซิอ่าสี่ชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้สี่ชั่วโมงมันลึกหน่อย สี่ชั่วโมงกว่าจะ buy ได้สามพันสี่ร้อยยี่สิบก็ลึกหน่อยครับ อันนี้เร็วๆแล้วนะ สามพันสี่ร้อยยี่สิบที่เร็วๆแล้วนะสำหรับสี่ชั่วโมง ถ้าอยากจะบายด้วยสี่ชั่วโมง รอ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ครับสำหรับตอนนี้นะ แต่อนาคตมันอาจจะเปลี่ยนกรอบแนวรับก็ได้ เปลี่ยนกรอบแนวรับยังไง สมมุติมันอาจจะไซด์เวย์อยู่ตรงนี้สักวันสองวัน สมมุติทำฐานตรงนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับ ใหม่ของสี่ชั่วโมงได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ทำเนาะนะครับ เมื่อมันยังไม่ทำก็ให้มองฐานลึกไปก่อนครับ ให้มองฐานลึกไปก่อน สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ถ้าเกิดใครอยากจะบายกับสี่ชั่วโมง รอลึกๆก่อน เพราะนั้นราคาอาจจะย่อลงมาลึกได้ นะครับ อาจจะย่อลงมาลึกได้ โดยเฉพาะตอนนี้หนึ่งชั่วโมงก็ต้องบอกว่าเห็นเริ่มมันปรับตัวลงมาอยู่นะครับ ก็อาจจะไหลๆซึมๆลงมาได้ อันนี้ก็ระวังนิดนึงละกัน อืม แต่นี่เป็นสี่ชั่วโมง แน่นอนถ้าเกิดว่ามันลงมาแบบนี้ คนเล่นหนึ่งชั่วโมงก็ต้องคัดทิ้งแหละครับ ถูกไหมเพราะหนึ่งชั่วโมงคุณอยากจะเข้ามารับตรงนี้ ทำได้ไหม ผมว่า หนึ่งชั่วโมง อ่ะ หนึ่งชั่วโมงมันก็ฐานแถวนี้นะครับ สามพัน สามพันสี่ร้อย สี่สิบ ตรงนี้ก็เป็นรับอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรับ รับได้ไหม ก็รับได้ครับ นะ ก็รับตรงนี้ได้ ตัดขาดทุนก็สักสิบเหรียญนะ ถ้าพลาด ก็มาตัดสักเท่าไหร่ สามพันสามร้อยสามสิบ โทษ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ถ้าเกิดอยากจะสู้ตรงนี้นะ ถ้าอยากจะสู้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่สี่สาม กลับไปขายที่ไหนล่ะ ก็ที่เดิมไง ก็ไปเอาสิ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็บวกสิบเหรียญนะ เอาง่ายๆ บวกสักสิบเหรียญขึ้นไป ที พี ก็บวกสิบเหรียญ แค่นั้นเอง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรับ เนี่ย เวลาเล่นหนึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็เอาแค่นี้ ใช่ไหม คนเล่นหนึ่งชั่วโมงก็เอาแค่นี้ เพราะนั้นถามว่าจะไป โอ้ยฟังผมกับเดย์มัน ไม่ได้ เออ แต่แน่นอนถามว่าโซนแถวเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันเริ่มทิ้งตัวนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังแล้วว่าแพทเทิร์นโครงสร้างมันก็อาจจะเปลี่ยนไป สำคัญก็คือแถวเนี้ย เล่นได้แต่ว่าถ้าพลาด สมมตินะ ถ้าเกิดว่าท่านไปเข้าแล้วเนี่ย สมมติท่านมาเข้า buy แถวเนี้ย สมมตินะ ถ้าท่านเข้า buy แถวเนี้ย แล้วมันเกิดการทิ้งตัว เช่น ยึกยัก ยึกยักแล้วทิ้ง อันนี้ต้องระวัง เพราะถ้าทิ้งมามันก็ฐานก็ลึก สี่สองศูนย์ ถูกป่ะ หลุดตรงนี้ก็ สามพันสี่ร้อย แล้วถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้ก็ นั่นแหละครับ ยาวแล้ว ผมถึงบอกว่า เล่น buy น่ะเล่นได้ แต่แค่ถ้าพลาดต้องตัดขาดทุน แนวเนี้ยสำคัญมาก แนวเนี้ยสำคัญมาก มันแค่ผมเตือนแค่ว่า ถ้าเล่น buy ไปแล้วอ่ะ อย่าปล่อยไม้ค้างนะ อย่าปล่อยให้มันลากนะ อืม อย่าปล่อยให้มันลาก เล่นได้เนี่ยรอเนี่ยสี่สิบเนี่ย เล่นไป สามสี่สี่ศูนย์เล่นไปไปเอา ที พี อ่ะ บวกสิบเหรียญ stop loss สิบเหรียญจบ ก็เล่นเป็นจังหวะไปครับ